โอ้โห นี่มาหาผู้ชายต้องแต่งตัวขนาดนี้เชียวเหรอพี่ กลัวเขาจำไม่ได้ไง
ใช่
แล้ว
จ๊ะเอ๋
พี่สิงห์
จ๋า
มาช้าจังเลย
คิดถึงพี่หรือเปล่า
จ๊ะเอ๋
คิดถึงสิ
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
ทำไมเรามึงจะจ๊ะเอ๋ได้แล้ว
แฟนฉันลุงไปนู่นจ๊ะเอ๋กับพี่นุ่น
พี่ก็มาจ้าหนู
นี่
ฮะ
มาจ้าหนูเร็ว
นี่นี่นี่
เออ จ๊ะเหม็น
จ้าเอ๋
จ๊ะเอ๋ โหที่ ชุดใหม่เหรอจ๊ะเนี่ยทำไมยังเหม็นอยู่เลยล่ะ ไม่ซักเหรอ
สา
ซักแล้วเหรอโอ้โห
ถึงจังเลยพี่
คิดถึงพี่
พี่ไปไหนมา พี่ไม่บอกเลยอ่ะโอ้ยเราไม่เจอกันตั้งนานเลยอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อวานเพิ่งเจอกูอยู่เลยนะ มึงจำใครผิดเนี่ย
ไม่ใช่ก็แบบนานไงเป็นชั่วโมงหนูคิดถึง
พี่ก็คิดถึงเธอ
น่ารักนะเนี่ยคู่นั้นน่ะ
ขอบคุณนะครับครอบครัว NP แล้วก็ NR นะครับที่มา
ขอบพระคุณครับ
ให้กำลังใจน้องๆนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านให้มานะครับเป็นพระคุณอนุพ้นนะครับ
แล้วก็
ขอบคุณ
พี่สา
พรุ่งนี้มีกลางวันนะคะพรุ่งนี้มีกลางวัน
ใครเล่นวะ
เปล่าพรุ่งนี้มีกลางวันปกติกูแค่บอกเฉยๆ
พูดทำไมเพื่ออะไร กูนึกว่าลิเกใครเล่นอีเวน
พูดไม่ให้เงียบไง
นึกว่ามีแก้บนไอ้ไข่หรือไงเอาคุยกัน
ไม่มี
ดูจ๋า
ไปคุยกันไปก่อน
เดี๋ยวหนูจะ
คุยกันไปคุยกันไปก่อน
บอกรักแฟน
เอาเลยเอาเลย
พี่สาเบาๆนะ
พี่สา
อะไร
อย่าทำอะไร
มึงพูดถึงเรื่องอะไรเบาๆนี่น้ำหนักหรือใครพูดอะไร
คุยกันเบาๆ
อีสามันคนเสียงดังอยู่แล้วพี่เชื่ออีสา
จ้า
จริงๆเลยเชียวอีสา
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะครับขอบ
ขอบคุณนะครับ
ะ
คุณพี่ชาย น้องนะครับ
รางวัลล้นหลามจริงที่นี่เนาะ
ล่วงแล้วพี่ล่วงแล้ว ล่วงไปแล้ว
พี่ เบม ช่างสวยเพลิดเฮ้ยเฮ้ย
กูจะมาขึ้นทางนี้มึงเนี่ย
แหม
โอ้
กูนี่ทำดีไม่ได้ดีจริงๆว่ะ
ไวจริงๆเลย
ไอ้นี่เห็นไม่ได้เลย ช่างสวยเพลิดพริ้งกว่าหญิงใด ในลา ดุจดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร
ปากหวานจริงหนอ ฟังคำก็ยอยกใหญ่ อารมณ์คมคาย คงเชื่อไม่ได้พี่จ๋า
ใช่พี่เจ้าชู้ไม่เชื่อไม่ดู ก็ได้ ที่ไม่มีใครพูดออกจากใจกันนะ
จะเชื่อได้หรือพี่จะยึดถือดังว่า จริงจัง ว่าจา งั้นจงสัญญา ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า โอ้โอ้โอ้ โอ้ เชื่อนะแก้วตา พี่จะรักษาคำมัน
เมื่อใจพี่ขา ขอเพียงอย่ามาหลอกกัน
รักเจ้า เท่านั้นขอรับประกันด้วย ใจ
รักจริง นะพี่ อยากพี่ กินฟรีและพี่ก็หนีน้องไป
เชื่อเธอจอมขวัญ พี่ไม่มีวันรักใคร ฟ้าดิน สลายตัวตายไม่คลาย รักเธอ
มึงอยู่วงเดียวกับวงหัวค่ำปะ ยอดทะลุเป้าเองขยันจังเลย ได้รางวัลทะลุเป้าขยันเล่นเนี่ย ถ้าวันไหนได้สัก200-300อีนัตตี้หงอยหัวค่ำแล้ว แม่คู่นี้มันเหมาะสมกันดีนะ แจ๋ว ลำเยอะๆลำเยอะๆ เอาเหยียบในหัวจะที่มา สนใจติดต่อการแสดงนะครับทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยา มีงาน ฝากบอกต่อๆกันไปด้วย ช่วยกันเชียร์ครับ อีกหนึ่งคณะกับพวกเรา ชุดออกมาทำไมยิ่งออกยิ่งเหลือน้อย ข้างบนนี่ไม่ลงทุนนะ
ช่างสวยเกินสิ่ง กว่าหญิงใด ในลา จุดดังนางฟ้า จุติลงมาหรือไร
มึงเหนื่อยมึงนั่งได้นะ
ฟังคำก็ยอยกใหญ่ คารม คาย คงเชื่อไม่ได้ ที่จะ
ใครพี่เจ้าชู้ไม่เชื่อไปดู ก็ได้ พี่ไม่มีใครพูดออกจากใจ การดา
จะเชื่อได้หรือที่จะยึดถือดังว่า จริงจังว่าจา งั้นจงสัญญา ยืนยัน
ขอเป็นกระต่ายอ้อนฟ้า
เพลงอะไรทำไมนานจังวะ
โอ้
มันนึกว่าเล่นแก้เขาเลยวะ
เชื่อนะแก้วตาที่จะรักษา
โอ้ยอีเหี้ยนี่ขยันเปลี่ยนจัง
เชื่อใจพี่ค่ะ
ไปไกลๆกู
ขอ เพียงอย่ามา หลอกรัก
รักเจ้า เท่านั้น ขอรับประกันด้วย ใจ จริง
รักจริงนะพี่ อยากคิดกินฟรีและพี่ก็หนีน้องไป
เพื่อเธอจอมขวัญ พี่ไม่มีวันรักใคร
ฟ้า
ฟ้าดิน
ดินสลาย
ตัวตาย
ตัวตายไม่คลาย
ไม่คลาย
ปล่อยแม่งไว้นั่นแหละ
รักเธอ
รักเธอ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าวอ้าวอ้าว
พี่สิงห์
เฮ้ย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  คืออะไร
เฮ้ยอะไรวะ
คืออะไร
คืออะไรอะ
อย่าพัก
ทำไม
กูเซ อย่า
พี่เสกสรรนี่
มึงรู้จักกูเนี่ย
มึงเป็นใครวะ
ไอ้เหี้ยชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กคอนถม นี่ถ้าปิดวัดไม่ต้องออกแม่งสักทีไหมมึงอ่ะ
อยู่ตลาดรัดไหนเนี่ย
เจ้าเนี่ยกูลูกน้องผู้ใหญ่ก้อนอะไรเนี่ย
ไปไกลไปไปไกลไปไม่อยากมีเรื่อง
ผู้ใหญ่ก้อนผู้ใหญ่ก้อนรู้จักเปล่า
เขามาได้ไงเนี่ย
ลูกขลงพี่ทำอะไรเลย
ไปกินน้ำก่อนแม่น่าจะเหนื่อยไปกินน้ำก่อน ไปกินน้ำไปกินอะไรก่อนไปพักผ่อนได้ไม่เป็นไรพี่ไม่ว่าหรอกกินน้ำได้พักผ่อนได้
เนี่ยพอกูเต็มที่มึงก็ด่ากู พี่เสกสรร
ทำไมวะ
พี่ต่อยหน้าฉันเรื่องอะไรฉันไม่ทำอะไรผิด
ก็มึงจูบแฟนกูไงเล่า
นี่
ตายแล้วพูดออกมาอย่างนี้ได้ยังไงพูดแบบนี้พูดได้ยังไงฮะใครมีแฟนนิสาไม่มีแฟนอะไรจะก่อน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน เมื่อกี้ไม่ใช่มือเหรอ
ไม่ใช่มือ
โอ้ยถึงว่านิ้วเหลวจังเลยตรงนี้นี่ มายืนตรงนี้ก่อนสิแล้ว
นี่ พี่พูดอะไรฮะฉันก็แค่รู้จักพี่ปกติเป็น
เดี๋ยวนะ
เรื่องนี้ผู้หญิงไม่เกี่ยว
พี่น้อง
มึงกับกูต่อยกันนะ
เฮ้ย
กูท้ามึงต่อยกูตัวตัวเลย
เฮ้ยมึงอย่า
พี่เสกสรร
ทำไม ทำไม
ไม่แม่งเอ้ย
มาดิมา
มันไม่เป็นกูไงมันไม่เป็นกูไง
ใจเย็นดิลุง นิสา
พี่ต่อยไปเลย
พี่ว่าเราไปจากที่นี่เถอะ
พี่ต่อยมาต่อยมา
พี่ไม่อยากจะมีเรื่องมีราว
นี่พี่อยู่ดีๆเขามาหาเรื่องพี่ก็สู้เขาสิ
เฮ้ย ไปไม่ได้ มึงกับกูต่อยกันใครชนะได้ผู้หญิงมึงจะต่อยหรือไม่ต่อย
ต่อยเลยพี่สิงห์
พี่
ต่อยไปเลยพี่เสก
นิสาไม่ใช่ผักใช่ปลาที่จะมาของ่ายๆแบบนี้
มึงไม่ต่อยกูต่อยมึงเอง
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอาไป เอาไปดิ
กูขึ้นเลยโอ้โห
ไง
แม่ง
ไงแม่งไง
โอ้ย
พี่ต่อยไปเดียวพี่ค่ะพี่เสก
มึงเข้าไปเลยเข้าไป เฮ้ยยุเขาจังเลยอีเวน
นี่พอได้แล้ว
พี่ช่วย
พี่สิงห์
ไปเถอะไปเถอะ
นี่ เป็นผู้ชายภาษาอะไรฮะเขาต่อยพี่สองครั้งสองคราแล้วทำไมพี่ไม่สู้เขา
นิสาแต่ว่าเขาเป็นลูกกำนันลูกหลานกำนันนะ
พี่สิงห์ นี่น่ะเหรอ พี่บอกว่าพี่พร้อมที่จะปกป้องฉัน จะสร้างครอบครัวสร้างอนาคตกับฉันถ้าพี่เป็นคนไม่สู้คนแบบนี้ฉันจะอยู่กับพี่ได้ยังไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนิสาพี่ไม่ได้อยากมีเรื่อง
เรื่องของพี่ไม่ว่าพี่จะคิดยังไงฉันไม่สนใจพี่คงไม่ว่าฉัน ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยจะขอเลือกคนเก่ง
นิสา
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 ไปเลือกมันทำไม
นิสา
โอ้ นิสา